นี่ครับมาถึง ศึกประธาน โคโคสปีดฟ้าครับ ผม แบงค์ผม bdโลกาวินาศ ดุกทองท็อป
กัน
กัน นี่คือรถของพวกผมครับ เนี่ย ใช่ว่าใหญ่ครับเนี่ย ซื้อมาก็ตกเกือบ100 กว่าบาทครับ
ใช่ครับเพราะซื้อหลายคัน
เกินแล้วไม่เหรอ
ใช่ครับเพราะซื้อหลายคัน
เกินไม่ใช่เหรอ
มันก็คงจะ ถ้าพวกผมขายนะคันละ100 กว่าบาทครับเนี่ย พวกผมโมมากันหมดแล้วครับ
หุย
ไม่มีคันไหนที่จะพังเลย ถ้าพังพวกผมก็ซ่อมได้ครับใครให้ผมซ่อมครับ นี่ หลายไซส์ครับ
คันนี้พังแล้วนะครับอย่าไปเชื่อมันยังซ่อมไม่เสร็จ
นี่ ลายออกจะสวยครับ
สวยตรงไหน
นี่ครับ
กูได้เห็นกาอยู่เท่าเดิม
ขอแนะนำมาจากร้านป้าแตนซาวนะครับ
ขอแนะนำจากร้านป้าแตนะครับ
ป้าแตนหนองแตง
ป้าแตหนองแซงตลาด
ตลาดนัดหนองแตงสระบุรีนะครับ
คันนี้พังแล้วนะครับ
ทะเบียนจำไม่ได้ ไปรษณีย์จำไม่ได้ครับผม
ไปฮะ
ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ